ก็เดี๋ยววันนี้จะมาเซอร์ไพรส์นะซื้อของเซอร์ไพรส์วันวาเลนไทน์ให้พี่แมวซื้อกระเป๋าซื้อกระเป๋า ก็ปกติจะอยู่ด้วยกันตลอดเลยวันนี้ก็เรียกว่าแอบเรียกว่าแอบเรียกว่าแอบ <laughs> คือนางทำงานอยู่ที่บ้านนะฮะวันนี้ แอบชิงมาคนเดียวนะฮะสอนเสร็จก็หนีมาซื้อของคนเดียวปกติคือตัวติดกันเกือบตลอดเลย เดี๋ยวไปดูกัน ต้องรอคิวด้วยเพิ่งรู้
A few moments later.
เย่เรียบร้อยซื้อเสร็จแล้ว ก็จบภารกิจของเราเดี๋ยวรอเซอร์ไพรส์วันวาเลนไทน์นะฮะก็มาซื้อล่วงหน้าอาทิตย์นึงตื่นเต้นตื่นเต้นรอติดตามกลับไปที่รถก่อนนะฮะตอนนี้ คือโดนโทรตามคือโดนโทรตาม
คือโดนโทรตาม
ว่า ไปไหนทำไมยังไม่กลับปกติสอนเสร็จก็กลับเลยอะไรเงี้ยหรือถ้าทำงานก็จะแบบชัดเจนว่าจะทำอะไรจะสอนอะไรอะไรเงี้ยวันนี้ไม่มีสอนแล้วทำไมอีปั้นหายไป เริ่มโดนตามนะเดี๋ยวต้องรีบไปแล้วนะเดี๋ยวผิดปกติ เดี๋ยวสงสัย <laughs> ต้องบอกว่านี่ เป็นการซื้อของแบรนด์ครั้งแรกเลยปกติคือแบบไม่ไม่ค่อยได้ซื้อแบรนด์จริงๆก็ พูดถึงถ้าซื้อของไอ้พี่แมวเนี่ยกระเป๋าก็น่าจะยี่สิบใบแล้ว <laughs> แต่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบทั่วไปไม่ได้แบบแบรนด์แบบขึ้นห้างอะไรขนาดนั้นเนาะก็แบบราคาก็จะไม่ได้ขนาดนี้ นี่ก็เป็นครั้งแรกนะที่ ซื้อกระเป๋าแบบว่าหลักหมื่นหลักหมื่นตื่นเต้นจะเป็นอย่างไร ติดตามกันต่อไปทำไมเหนื่อยจังวะ <laughs> คือเมื่อสองปีก่อนเว้ยคือเคยซื้อลองช่องนะกระเป๋าลองช่องสองใบ แล้วก็ซ่อนไว้ในตู้ ซึ่งเป็นเป็นตู้เก็บเอกสารหนังสือสอนพี่เองนี่แหละก็ไม่คิดว่านางจะมาเปิดนะ <laughs> ร้อยวันพันปีไม่เคยเปิดเลยเว้ยอยู่ดีๆก็ไม่รู้นึกบ้าบออะไรไม่รู้ เดินไปจะหาของแล้วก็หาของไม่เจอแล้วนึกอะไรไม่ออกก็ไปเปิดตู้นั้นเปิดปุ๊บเจอปั้ง <laughs> ความแตก อะไรวะนี่ก็เลยหลอนๆว่าจะไปเก็บตู้นั้นดีไหมเนี่ยกูไปเปิดอีก ไว้ไหนดีเนี่ยนึกไม่ออกแล้วเนี่ยโอ้ เดี๋ยวคิดกันอีกที เอ๊ก็จะเก็บอย่างนี้จะรอดไหม คือเป็น ที่เก็บยางอะไร ไว้ในรถนางมันจะอยู่ดีๆมาเปิดปะวะ ไม่หนีดีอะช่วยคิดหน่อย ไว้ไหนดี แสดงก็เป็นเซอร์ไพรส์นะ ย้ายออกมาจากรถแล้ว ทำอะไรอยู่ Happy Valentine's Day นะคะ แล้วติดตามมาด้วย คอยทำหน้าเฉือนๆก็ขอบคุณที่ดูแลมาตลอด นะคะแล้วก็
แล้วคนจะลากคนอื่นทำไมเนี่ย
น้องบอกน้องอยากตามมาด้วย <laughs> น้องตื่นเต้น ซื้อกระเป๋าให้ค่ะ
แกซื้อมาได้ไง
ไม่บอก
ข้างในมันใช่ปะเนี่ยหรือเอามาแค่ถุง
เอามาแค่ถุงมันยืมถุงเข้ามา อ่ะ เร็วไปสิ
จริงเหรอ
อืมข้างในก็ใส่กระเป๋าถุงผ้าถุงผ้าสมันเป็นโป
อ๋อขอบคุณนะ
เดี๋ยว เหมือนดาราเลยพอละ กูเขินว่ะ
พี่
พี่แมวแกะก่อนพี่แมวแกะเลยพี่แมวแกะเลย
แอบไปซื้อมา
แกซื้อตอนไหน
แล้วเราอ่ะเราซื้อเสร็จใช่ไหมแล้วเราก็ไปใส่ท้ายรถ จี แอล เอ แกแล้ววันต่อมาก็แอร์เหม็นแล้วแกก็ให้เราไปซ่อมแอร์เราก็จะไปไว้ไหนวะกูไปซ่อนในรถตู้แล้ววันต่อมาแกก็ใช้รถตู้อีก กูเลยพี่แอร์ไปซ่อนในบ้าน
อ๋อแกไปซื้อเองคนเดียวเลยเหรอ
เออดิให้ไปซื้อให้อ่ะ
ซื้อตอนไหนอ่ะ
ไม่บอก
แกซื้อตอนไหน ไม่มีวันไหนที่เราไม่รู้แกทำอะไรซื้อตอนไหน แกไปซื้อตอนไหน
เออ
ตอนนั้นเราอยู่ไหน
แกโทรหาเราด้วยตอนเรายืนอยู่หน้าช็อปหลุยอะแกโทรหาเราด้วย
ตอนนั้นเราอยู่ไหน
แกก็โทรหาเราแกอยู่บ้านอยู่คอนโด
หรอ
เป็นวันที่แกจะตามเรามาให้ได้แล้วเราแบบ
แกซื้อของเป็น
มึงไม่ตามกูมากูจะซื้อยังไง
สั่งแก๊ปก็ไม่เป็นทำอะไรก็ไม่เป็นแล้วแกซื้อไม่ได้ด้วย
เหมือนด่ากูเลยเนาะมึงไม่ต้องเอาแล้วไป
จริงเหรอ
เออ ซื้อให้แก
เออขอบคุณนะแก
ของปลอมแกไม่ใช่
กระเป๋ามันเล็กมากเลย
อ้าวก็แกบอกเองว่าแกอยากแกเคยหลุดพูดมาว่าแกอยากได้ทรงนี้ เอามาบีบีนี่ก็ตามที่แกพูด เมื่อนานมาแล้ว
หรอ
ใช่
ขอบคุณนะ
ถึงใบแค่ใบเล็กแต่ราคามันไม่เล็กนะแก
กี่หมื่นเนี่ย
ไม่บอก
ขอบคุณนะขอบคุณนะ
รู้สึกไงบ้างคะ ไงบ้างคะ
มันเกินตัว จะเก็บไว้ให้ลูก ขอบคุณนะ
มูน้อย